เราอยู่ป่ายาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาร้านกาแฟในสวน สุดยอดมากเลยวันนี้เรามาครับ ผมมารถคันนี้ครับผม นี่เป็นกาแฟชื่นชีวา ตรงทางไปเขายายดา นี่เลยครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูว่ามีอะไรยังไงบ้าง ทางเดินลงไป เป็นทางเล็กๆ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามอาหารเข้ามาห้ามสุนัข ก็สวยเป็นอีพี ไอ้หนูนี่เขาเอาต้นอะไรวะเขาเรียกต้นอะไร
ชอบเงาะ
โอ้มีเงาะด้วย เงาะนี่น่าจะเป็นส่วนดั้งเดิมเนาะ
สวนเก่า
เอ้ยนี่มันไอ้นั่นทิ้งวันเนี้ย
สับปะรด
สับปะรด เออมองหัวเข้าไปนะ นี่ดอกอะไรแล้วสวยอยู่นะ
สับปะรดเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ดอกสับปะรดบ้าเหรอ
อ้าวเหรอ ล้างจืดมีดอกเอ้ยล้างจืดใบกลมอ๋อล้างจืดใบกลม
อ๋อลางจืดใบกลมเหมือนเนี่ยนะค้างชัวนะ นี่อะไรวะไอ้นี่อะไรวะม่วง
สีตังสีตัง
สีตังสีตัง
ไหน
เนี่ยต้นสีตัง
นี่ไอ้นี่อะไรนะ พญาเสือโคร่งหรืออะไรนะสักอย่างลืมไปได้นะ
เออสวยว่ะดอกมันดอกคูณเลยนะ
ใช่ตระกูลเดียวกันแต่มันไม่
เอ้ยมันเป็นไม้เลื้อยนะ
ใช่ไม้เลื้อยที่ไม้ต้นไม้เลื้อยที่ไหนเนี่ยไม้นี่ไม้ที่ไหนเล่า
เอ้ยไม้เลื้อย อ๋อ
กิ่งมันไม่เลื้อย
ราชพฤกษ์อะไรพฤกษ์นี่แหละ
อ๋อต้นราชพฤกษ์
เออ
ต้นราชพฤกษ์ดอกเหมือนดอก
ผมก็นึกว่ามันมาขึ้นอยู่เฮ้ยมันขึ้นอยู่สวนไม้เลื้อยได้ไงวะ
เนี่ยทำไอ้พื้นที่นั่งเลยนะอย่างนี้นะ
เออทำที่นั่งอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สวยอยู่
หมดกันไปที่ดอกไม้แกกัด
โอ้โห นี่พุทธชมพู เนี่ย ที่บ้านมีเอาเปล่า นี่กาแฟนะเนี่ยเนี่ยกาแฟนะเนี่ยต้นกาแฟ เอาดิสั่ง พี่หนูเอาอะไร เอาไปไหนไปเข้าไปได้อีกไหมฮะ
เอาขาเผื่อมา
ไข่เพื่อนแก
เฮ้ย
เอาเส้นเล็กน้ำ อ๋อนี่มันตู้นี่เนี่ยว่ะ
ทำใจนะอุ้ยนะ
โคตรเท่เลย
ตู้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ตู้ก๋วยเตี๋ยว งานนี้ก็จะโชว์ตู้กาแฟนี่โชว์ตู้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะสุดยอดนะ
เอสเย็นนะเอาน้ำรสเอาเอสเย็นแกเอาอะไร
อ่า เอเจนก็ได้
เอสเย็น
ง่าย
เอสเย็นสองแก้วไอ้หนูแก้วอะไร
ๆคิดบ้าง
คุณของเจ๊เอาเป็นแนวเปรี้ยวๆหวานๆอะไรก็ได้ แล้วนี่ตอนนี้ไม่มีลูกน้องเนี่ย ใส่จ้ะ
นี่ไงแกก็ดูดิเนี่ยแกก็สั่งตามเนี้ย
บอกเปรี้ยวๆหวานอะไรก็ได้จะพี่น้องนะ
เอาชาเออเกไหมเจ๊ชาเออเกลิ้นจีโซดาเอาไหม
นักค้างเอาอะไร
รู้จักเลยเจ๊กินได้หมด ก็ เอากับ
เนี่ยอะไรปั่น
mix berry กำลังอ่านอยู่ กับเชอรี่เอา mix เหรอ
พี่เขาไม่หวานใส่
เอาอะไร
mix berry ปั่นนะเมนูแนะนำ
โอเค
สามรายการนะคะ
สามหรือสี่ของยี่หนูด้วย
มีเอสเอสอสี่ค่ะ mix สองค่ะ
S2 mix หนึ่งแล้วก็ของยี่หนู
ชาเออเกค่ะทั้งหมด280 บาทค่ะ
ไอเนี้ยไอขนมปัง
ขนมปังหมดนะคะลูกค้าขอโทษด้วยนะคะ
เอาเหรอ
เพิ่งหมดเมื่อกี้เองค่ะ
เอาไปส่งเขาแล้วใช่ไหมเอาขอเขาคืนได้ไหม
มันจะเหลือเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะได้ไหมคะมันแต่เนื้อมันอาจจะแบบ แข็งกว่าขนมปัง
เหลืองปิยธร ที่ไร่ผมก็ปลูกไว้ ไอ้ตระกูลเนี้ย นี่แคนาเฮ้ยใช่
mix berry ปั่น
มันจะออกมันเค็มนิด
เนี่ยครับ mix berry ปั่น
ๆแหมมาใต้หวานแล้วก็จบเลย
มีเปรี้ยว นำ กาแฟก็น่าจะเป็นคั่วเข้ม รสชาติ ของกาแฟก็เข้มข้นดีมีความ หอมกลมกล่อมละมุนอยู่ในโพรงปากที่ดีมากเลย สุดยอดมากครับ ก็แนะนำเป็น สวนที่ บรรยากาศดีมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป๋อง ทำคลิปดูร้านกาแฟ <laughs> ต้นนี้ต้นกาแฟเลยครับ มองมาเห็น นี่ต้นกาแฟน่าจะเป็นโรบัสต้า ส่วนกาแฟที่กินเป็นอาราบิก้านะครับ กาแฟสูง ก็ไม่มีแยกมันจะแยกออกครับส่วนเปรี้ยว ถ้าเกิดเป็นโรบัสต้าก็จะเปรี้ยวอาราบิก้ามันจะเข้มๆอย่างเงี้ยครับ dark ๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป๋องในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ
นี่สมุดธนาคาร
สวัสดีครับ
ธนา